รวยง่ายๆเหมือนอ้วน คือคนหลายคนคิดว่าความรวยมันเป็นเรื่องยากเรื่องไกลตัว เพราะติดกับภาพความรวยปลอมๆจากการดูคนรวยในหนังมากเกินไปครับ จนอยากรวยเว่อร์ๆทำให้ไปเร่งจังหวะเวลาว่ากูอยากรวยพรุ่งนี้หรือเดือนหน้าเลย ซึ่งมันผิดทางอย่างแรงครับ เอาภาพความร่ำรวยในหนังออกจากหัวไปก่อนแล้วฟังตรงนี้ดีๆครับ ความร่ำรวยมันเรียบง่ายเหมือนเราอยากอ้วนเลยครับ เวลาคนจะอ้วนขึ้นได้มันเกิดจากการกินจุบจิบวันละแค่นิดๆหน่อยๆแต่กินสะสมไปนานๆหลายปีถูกไหมครับ มันไม่มีหรอกครับคนที่อ้วนขึ้น 50 กิโลจากการกินจุบจิบแค่วัน 2 วัน คนจะอ้วนได้มันเกิดจากการสะสมไปเรื่อยๆ ยิ่งกินจุบจิบยาวนานก็จะยิ่งอ้วนมากขึ้นเท่านั้น คือมันต้องใช้เวลา ถ้าเราอยากรวยไม่ต้องทำอะไรยากซับซ้อนขอแค่วันละนิดก็พอครับ เก็บเงินเดือนละ 10%ของรายได้ต่อเนื่องทำได้ไหม ถ้าทำได้และทำต่อเนื่องก็รวยครับ ถ้าทำไม่ได้ก็ไม่รวยครับ ไม่มีอะไรซับซ้อนกว่านั้นครับ ถ้าอยากรวยอ่านหนังสือวันละ5หน้าทำได้ไหม ถ้าทำได้และทำต่อเนื่องไปหลาย ๆ ปี เราจะรวยครับ แต่ถ้าทำไม่ได้ก็ไม่รวยครับ ไม่มีอะไรซับซ้อนกว่านั้นครับ ที่คนส่วนใหญ่ไม่รวย เพราะคนส่วนใหญ่ดูถูกความสำเร็จเล็ก ๆ น้อยๆอู้อ่านหนังสือแค่วันละ5หน้าชีวิตกูมันจะไปดีขึ้นได้ยังไง อันนี้แหละ mindset คนจน เพราะคน mindset รวยเนี่ยเขาจะรู้ว่าถ้าเราอ่านหนังสือแค่วันละ 5 หน้า แต่ถ้าอ่านต่อเนื่องไปได้ 10 ปี เท่ากับว่าเราจะอ่านหนังสือรวมกันได้ 18,250 หน้า ซึ่งตอนนั้นเราคงฉลาดและรวยไปแล้วครับ ชีวิตคนเราไม่ว่าจะจนหรือจะรวยมันก็เหนื่อยหมดนั่นแหละ มันขึ้นอยู่กับว่าเราอยากเหนื่อยเพื่อที่จะรวยในอีก 10 ปีข้างหน้าไหม ถ้าอยากก็ลุยครับ